มามื้อนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะครับเนาะพาเพื่อนๆมาเบิ่ง ตู้ ZP15 นะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นตู้อันสไตล์แนว full range นะครับก็ full range คืออิหยังนะครับ full range ก็คือว่าออกเกือบทุกความถี่ได้ดีนะครับโดยที่เราบ่ต้องใช้ตู้เบสหรือว่าตู้เสียงกลางนะครับก็สามารถใช้งานได้เอาอีหล่าเอาช่วยยกนะ
ก็ช่วยล่ะเนาะบ่ช่วยเฮ็ดจั่งใด
เอาช่วยกันตัวนะครับเอานะครับก็อันเดี๋ยวลอง turn กันเบิ่งเด้อครับแล้วก็งามไปอีกแบบเลยครับ turn กันนี่มันก็ให้มันเบิ่งสูงขึ้นนะครับให้เสียงมันยกขึ้นระดับเกือบหูเฮานะครับมันก็สิได้เปรียบนิดนึงนะครับแล้วก็สวยงามแปลกเอาเข็นมาอีหล่าเข็น
โอ้ยก็เขียนอยู่นี่ล่ะตาบ่มึนบ่ฮะ
เว้าไปซะละ ยก turn กันสองฝั่งนะครับตัวนี้ผมก็สิลองทดสอบว่าจัก อัน4ใบนะครับ4ใบมันก็จะโหลยกโอ้ยมันตาบ่มึนบ่ก็ยกอยู่ได้ล่ะโอ้ยเนาะก็เว้าแหน่ก็ให้บอก พากเสียงเนาะก็เว้าไปซะละติ อ่ะ ขยับไปมันตรงนะครับพี่น้องครับแล้วก็ ผมสิใช้ power mixer ครับนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งมุมกล้องก่อนว่ามันได้บ่นะ
เออเบิ่งให้มันดีล่ะเออเบิ่งงามบ่ล่ะ
งามอยู่งามได้อยู่ ผมสิใช้อัน power mixer นะครับครับตัวหนึ่งนะครับที่ โหลดที่4โอห์มเนาะไปเอาสายไฟมาอันสายลำโพงมาเสียบเด้อ
อันแถมให้เพิ่นสี่เส้นเลยเนาะ
มา4เส้นโหลดนะเอาสายยาว2สายสั้น2เด้อ ครับตัวเป็นตัวนี้ครับเป็น power mixer Pro Plus นะครับ ตัวนี้ก็ได้เปรียบอย่างหนึ่งคือเอฟเฟกต์ดีเนาะครับเนาะเวลาฮ้องเพลงเฮาก็หมดเอาเดี๋ยวผมย่างหาของก่อนไปใส่ระบาดนี่ หายตอมไปแล้วบัดนี้ อันปล่อยให้อยู่ผู้เดียวจังใดนี่เนาะ โอ้ย ได้ไปนั่นสายไฟนั่นน่ะ กำลังหาอยู่นี่แหละเนาะ ครับก็เอาคือหายไปโดนเนาะพ่อใหญ่นั่นเอ้ามาแล้ว ก็เอาไปเอาไฟบ้านธรรมดาทั่วไปนะครับเป็น ไฟ220โวลต์นะครับเพื่อนๆคนใดถามอันสายนี่แม่นบ่นี่ตัวนี้เนาะแม่นๆเอาตัวนี้ละอีละไปเสียบเด้อ เอาเสียบเป็นบ่ล่ะนี่ไงสอนเป็นอยู่ล่ะเรื่องเสียบนะโอ้ยเนาะ เนาะเสียบข้างหลังเสียบแล้วก็หมุนแก๊กนะครับเพื่อนๆต้องหมุนด้วยนะ FC ทั้งหลายนะครับมี FC เสียบแล้วไม่หมุนมันก็ไม่ดังนะครับก็โทรมาถามกัน นะ ตัวนี้เนาะ สายยาวสายสั้นแม่นละ อันสายยาวก็พ่วงเข้าแอมเด้อ อันสายสั้นก็พ่วง ตู้เข้าหาตู้เนาะเสียบได้บ่นี่มองนี่นี่เห็นหัวเห็นหุงบ่โอ้ยเห็นอยู่แล้วเนาะซะเว้าไป ใส่แว่นเนาะก็สิเห็นอยู่ตัวนะอันเสียบนี่เลยบ่เสียบเลยล่ะเอาอันข้างล่างนำเนาะ เสียบไปโลดละ นั่นล่ะหมุนให้มันดังแก๊กเด้อ โอ้หมุนแล้วซั่นนี่เดี๋ยวทางนี้กันทางใดมันคือยาวแท้ล่ะนี่มานี่เอาอันนี้เข้านี่เด้อโอ้เอาเก็บโต๊ะก่อนอันนี้โต๊ะประกอบเองเนาะครับเนาะเศษไม้มันเหลือก็ประกอบเนาะบ่ได้ขายดอกตัวนี้ ครับ นั่นล่ะเสียบไปเดี๋ยวนี้ทีนี้ย่างฮ้นอยู่ทางพี่ย่างฮ้นซื่อๆเดี๋ยวนับตังค์ก่อนบัดนี้โอ้ตังค์บ่ได้วางไว้นะเฮ้ยอย่าไปเก็บตังค์เด้อนั่นน่ะอย่าเด้ เอาซั่นเก็บไว้ให้ดอกซั่น อันเสียบอันนี้นำบ่นี่ยังก้มหม้องนี้ เสียบหม้องนั่นละเสียบเข้าไปเลยเนาะ มันก็ บ่ยากครับใช้งานบ่ยากครับเพื่อนๆครับ FC ทั้งหลายครับชุดนี้ผมแนะนำเลยนะครับถือว่า ใช้ได้ครับใช้งานเสียงก็ได้เปิดเพลงก็ได้นะครับบ่ต้องยกไปหลาย